สวัสดีครับ Tiew Laii ใน อี พี นี้ เราจะพาทุกคนมาทานอาหารเช้าสุดอร่อย ย่านบางแสนอ่างศิลา
ดูชุดก่อนค่ะ
กับร้านเด็ดร้านดัง
เราต้องเตรียมความพร้อม
โกอั๋นอ่างศิลา
เอาแบบรวม
ร้านอาหารเช้าและติ่มซำ
ทำไมอะ
ๆ จะได้กินได้
ที่อร่อยจนต้องต่อคิวรอกันเลยทีเดียว ถ้าพูดแล้วยังไม่เห็นภาพ ก็ตามพวกเราเข้าไปอิ่มอร่อยด้านในกันเลยครับ
วันนี้ออกเดินทางอีกแล้ว แล้วก็เช้านี้ก่อนที่จะไปเที่ยว เราต้องแวะกินอาหารเช้า
ที่
ที่โกอั๋นอ่างศิลานะครับร้านนี้เคยมากินรอบนึงแล้วกับลูกสาวแต่ว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้ถ่าย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
รอบนี้ก็เลยขอมาแก้ตัวมาถ่ายของอร่อยๆไปฝากกันดีกว่า ไปครับ คนน่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะตอนนี้ เพราะมันเช้าอยู่แปดโมงสองครับไป
โต๊ะเจ็ดห้านะคะ
ไปเข้าไปข้างในกัน เอาอะไรบ้างเปาหมูสับอ่ะเปาเขาเอาแน่ๆแหละหมูสับซาลาเปาหมูสับอะไรเนี่ย
ค่ะค่ะ
ฮะเก๋ากุ้งอบวุ้นเส้นไหม
ไม่เอา
เอาฮะเก๋าครับฮะเก๋าไข่กุ้งเอาไหมก๋วยเตี๋ยวหลอดเอาไหมครับผมไหวเอาเป็นโจ๊กหมูแล้วกันเนาะอ๋อปลาท่องโกสังขยาใช่ป่ะเนาะโอเคอ่ามาแล้วหนึ่งอย่างโจ๊กน่ากินมากโจ๊กหมูใส่ไข่จ้ากำลังแจกอาวุธเดี๋ยวจะเสิร์ฟน้ำชาแล้วนะครับอ่านี่ป๊าบอืมชาร้อนร้อนไหมเอามือแตะๆอ่าใช่เปล่าสั่งไปหลายอย่างนะเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยจัดกันไปทีละนิดทีละนิดเพราะว่าของกินเยอะมากอ่ะตะกี้สั่งติ่มซำมาสิบเอ็ดอย่างนะแล้วก็มีปลาท่องโกอีกหนึ่งอย่าง
เอาให้หมดนะ
ไม่หมดก็ต้องต้องหมดแหละมีอะไรที่เราสั่งมาแล้วไม่หมดบ้าง
มี
นี่น่ากินไหม ชิ้นใหญ่นะ นี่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 ให้ดูด้วย หมูเขาชิ้นใหญ่ด้วย แล้วก็โจ๊กเขาเนื้อละเอียดเหมือนโจ๊กฮ่องกงอ่ะ ร้อนแบบไม่ร้อนมากคือแบบเรากินได้เลยเพราะว่าถ้าโจ๊กถ้าโจ๊กแบบร้อนแบบร้อนลวกปากก็ไม่ไหว ป้าวันนี้ สองคนอีกแล้วครับวันนี้มาสองคนแต่กับข้าว ติ่มซำเต็มโต๊ะ ที่นี่ดีนะเขาคิดเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข่งละสามสิบบาทที่เป็นเข่งละสามร้อยสามสิบจบเลย จะเป็นเมนูหมูไก่ปลากุ้ง สามสิบบาทหมด นี่
ป๋าถ่ายไหมคะ
ซาลาเปาฮะเก๋า ขนมจีบ กุ้ยช่าย มีไก่ตุ๋นด้วย
ป่านี่เอาใส่ถาดน้ำลงน้ำใส่
ได้ครับ เนี่ยครบเลยอ่ะ
อ่ะหนูถ่ายให้ป่าจะกินอะไร อะไรกันครับ
เมื่อกี้เห็นนะโอ้ย เอออันเนี้ยน่าจะเป็นเสี่ยวหลงเปามั้งอันสุดท้ายที่เราเนี่ยเสี่ยวหลงเปามันจะมีน้ำใช่ป่ะ เออไม่ใช่ดิอันนี้เหมือนจะเป็นขนมจีบกุ้งไม่ใช่ฮะเก๋ากุ้ง เสี่ยวหลงเปาอยู่ไหนอะ มันต้องมีสักอันหนึ่งอะแต่เราไม่รู้ว่าคืออันไหน ไม่เป็นไร
เนี่ยขนมจีบ
ขนมจีบอยู่นี่
เนี่ยแหละเสี่ยวหลงเปา
จีบปูเออปกติมันจะมีน้ำไม่ใช่เหรอ
เนี่ยเนี่ยเสี่ยวหลงเปาอันนี้
ใช่ปะที่เราตักอันสุดท้าย ตอนจีบปูก่อนจีบปูก่อน โอ้ อ๋อ นี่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  ระวังร้อนนะครับ
เบาครับ
อืม อ๋อ ร้อนเลย ร้อนแต่ไม่ร้อนมากมันอร่อย
ถึงนะ
อืม ร้อนไหมต้องแตะข้างในก่อนมันจะร้อนก็ร้อนจากข้างในเนี่ยแหละ
ค่ะ
อืม แต่เส้นกุ้ยช่ายเขาค่อนข้าง ใหญ่นิดนึง อืม
แป้งบางมาก
แป้งยังไม่โดนเลยบางจัด แป้งดี แต่ตัวกุ้ยช่ายมันเส้นยาวไปนิดนึง
มาเก็ตกับโจ๊ก
จิ้มเลยค่ะ โอ้อย่างร้อนอ่ะระวังร้อนด้วยนะอย่างร้อนอ่ะ
ใบเตยหอมมาก
ร้อนมาก นี่ ซาลาเปา ไส้หมูสับแต่ว่ามาแบบชาโคเลยอ่ะ อ่าน่ากินไหม อืม
เคี้ยวใส่ไม้ด้วยเคี้ยวใส่ไม้ เอส เอ็ม อาร์
กรอบกรอบหมูสับ อร่อยอ่ะ
อิ่มอร่อยกันไปเรียบร้อยกับมื้อเช้าที่โกอั๋นอ่างศิลา เป็นร้านอาหารเช้าและติ่มซำที่อร่อยมากๆ เรียกว่าต้องกลับมาซ้ำกันแน่นอน เมนูเยอะและราคาไม่แพง ถูกใจสายกินอย่างพวกเราสุดๆ พร้อมปักหมุดตามความอร่อยกันมาได้เลย และอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราออกตามหาร้านอร่อยกันอีก แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ